สวัสดีครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่า เอ๊ะ เบื้องหลังเทคโนโลยีที่เราใช้กันอยู่ทุกวันเนี่ย พวกซอฟต์แวร์กับแอปพลิเคชันต่างๆ มันคุยกันรู้เรื่องได้ยังไงกันนะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกถึงภาษากลางที่ทำให้การสื่อสารทั้งหมดนี้เป็นไปได้ครับ สิ่งนั้นก็คือ A P I Protocol นั่นเอง ใช่แล้วครับ คำถามมันก็คือ แอปสั่งอาหารมันไปคุยกับระบบของร้านค้าได้ยังไง หรือว่าแอปธนาคารมันสื่อสารกับเครือข่ายจ่ายเงินได้ยังไง เรื่องทั้งหมดนี้มันเกิดขึ้นได้ก็เพราะว่ามีกฎแล้วก็รูปแบบการสื่อสารที่ตกลงกันเอาไว้ ซึ่งเราเรียกมันว่าโปรโตคอลครับ คือเพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นนะ ลองนึกภาพตามแบบนี้ครับ เวลาเราไปร้านอาหารเนี่ย เมนูอาหารก็เหมือนกับ A P I เลยที่บอกว่าร้านนี้มีอะไรให้เราสั่งได้บ้าง แต่ว่าวิธีการที่เราจะสั่งอาหารกับพนักงาน ไม่ว่าจะเป็นการพูดบอกเลขเมนู หรือว่าชี้ที่รูป นั่นแหละครับคือโปรโตคอล มันคือกฎเกณฑ์ในการคุยกันเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่เราต้องการ สำหรับวันนี้เราจะมาสำรวจสไตล์การคุยกันของซอฟต์แวร์กันครับ เราจะเริ่มจากการพูดคุยแบบคลาสสิกเลย ก็คือร้องขอตอบกลับ จากนั้นไปดูวิธีเชื่อมต่อค้างไว้แบบเรียลไทม์เหมือนเปิดสายคุยกันตลอดเวลา ต่อด้วยการส่งข้อความแบบไม่ต้องรอคำตอบ และสุดท้ายเราจะมาดูกันว่าจะเลือกใช้โปรโตคอลที่เหมาะสมที่สุดกับงานของเราได้ยังไง เอาล่ะครับ มาเริ่มกันที่รูปแบบแรกที่เจอบ่อยที่สุดเลย นั่นก็คือโมเดลการร้องขอและตอบกลับ ลองนึกภาพง่ายๆ เหมือนการถามคำถามแล้วก็รอฟังคำตอบ นี่คือพื้นฐานการทำงานของเว็บส่วนใหญ่เลยล่ะครับ และตัวละครเอกในโมเดลนี้ก็คือ REST ครับ REST เนี่ยมันเหมือนเป็นชุดแนวคิดหรือสไตล์การออกแบบที่ฮิตสุดๆ เลย มันทำงานแบบ stateless นะครับ คือแต่ละคำขอเนี่ยมันจะเป็นอิสระต่อกันเลย ไม่มีการจำว่า เอ๊ะ เคยคุยอะไรกันไว้ก่อนหน้า ทำให้มันเหมือนเป็นภาษากลางมาตรฐานของเว็บที่ใครๆก็เข้าใจ แล้วก็เหมาะมากๆกับการสร้าง A P I สาธารณะครับ ต่อมาก็คือ GraphQL ครับ ตัวนี้ถือเป็นวิวัฒนาการที่ยืดหยุ่นขึ้นมาอีกระดับเลย ถ้า REST คือการสั่งอาหารเป็นเซตเมนูที่ร้านจัดมาให้แล้ว GraphQL ก็เหมือนการสั่งอาหารแบบตามสั่งเลยครับ ที่เราเลือกได้เลยว่าจะเอาอะไรบ้าง ไม่เอาอะไรบ้าง มันแก้ปัญหาเรื่องการได้ข้อมูลมากไปหรือน้อยเกินไปได้ดีเยี่ยมเลย ดูจากตรงนี้ก็จะเห็นภาพชัดเจนเลยครับสำหรับ REST เนี่ยเราต้องขอข้อมูลจากที่อยู่หรือ endpoint ที่ต่างกันไปสำหรับข้อมูลแต่ละชุด อย่างเช่น ที่อยู่หนึ่งสำหรับข้อมูลผู้ใช้ อีกที่อยู่หนึ่งสำหรับข้อมูลสินค้า แต่สำหรับ GraphQL จะมีแค่ที่อยู่เดียวเลยครับ แล้วให้เราเป็นคนระบุเองเลยว่าต้องการข้อมูลอะไรบ้าง ซึ่งมันยืดหยุ่นกว่ากันเยอะเลย และสุดท้ายในกลุ่มนี้ก็คือ gRPC ครับ ตัวนี้เปรียบเสมือนภาษาส่วนตัวที่คุยกันเร็วมาก เหมาะสุดๆสำหรับการสื่อสารภายในระหว่าง service ต่างๆ ของระบบเดียวกัน มันใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า Protocol Buffers ซึ่งเป็นวิธีบีบอัดข้อมูลให้เล็กจิ๋วแล้วก็ส่งได้เร็วสุดๆ ทำให้มันเน้นเรื่องความเร็วและประสิทธิภาพสูงสุดเป็นหลักเลย ไม่ได้ออกแบบมาสำหรับ A P I สาธารณะเหมือน สอง ตัวแรกนะครับ โมเดลที่แล้วเนี่ยมันเหมาะกับการถามตอบเป็นครั้งๆไปใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราต้องการข้อมูลที่มันอัปเดตตลอดเวลาล่ะ อย่างเช่น ราคาหุ้นหรือข้อความแชทใหม่ๆ การมานั่งถามซ้ำๆบ่อยๆ คงไม่ดีแน่ นี่แหละครับ คือที่มาของโปรโตคอลกลุ่มที่ สอง ที่ออกแบบมาเพื่อเปิดสายทิ้งไว้ รอรับข้อมูลสดๆ โดยเฉพาะเลย WebSockets นี้ก็เหมือนการเปิดสายโทรศัพท์คุยกันเลยครับ พอเชื่อมต่อปุ๊บ ทั้งสองฝั่งสามารถส่งข้อมูลหากันได้ตลอดเวลาเลยทำให้มันเหมาะกับแอปพลิเคชันที่ต้องการการโต้ตอบแบบทันทีทันใด อย่างเช่นพวกแอปแชทหรือเกมออนไลน์ ส่วน Server Sent Events หรือ S S E จะต่างออกไปหน่อยครับ อันนี้เปรียบได้กับการฟังวิทยุ หรือดูแถบข่าววิ่ง คือมันเป็นการสื่อสารทางเดียวจากเซิร์ฟเวอร์มาหาเราเท่านั้น เราทำได้แค่รอรับฟังข้อมูลอัปเดต เหมาะสำหรับพวกฟีดข่าว หรือการแจ้งเตือนราคาสินค้าแบบเรียลไทม์ จุดแตกต่างที่สำคัญที่สุดระหว่าง สอง ตัวนี้ก็คือทิศทางการสื่อสารนี่แหละครับ WebSockets คือการคุยโต้ตอบกันได้ ส่วน S S E คือการรับฟังอย่างเดียว ซึ่งทำให้การเลือกระหว่าง สอง ตัวนี้ค่อนข้างชัดเจนเลยนะ มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการแค่รับข้อมูล หรือว่าต้องการส่งข้อมูลกลับไปด้วย เราได้เห็นการคุยแบบถามตอบ แล้วก็การเปิดสายค้างไว้แล้ว แต่มันมีอีกรูปแบบหนึ่งครับ คือการสื่อสารแบบส่งแล้วไปทำอย่างอื่นต่อ หรือที่เรียกว่า asynchronous ลองนึกภาพการส่งจดหมายดูครับ เราแค่หย่อนลงตู้ไปรษณีย์แล้วก็ไปทำอย่างอื่นได้เลย โดยเชื่อว่าเดี๋ยวมันก็ไปถึงผู้รับเอง โดยที่เราไม่ต้องไปยืนรอคำตอบ Webhooks คือตัวอย่างที่ชัดที่สุดเลยครับ มันเหมือนกับการบอกว่า ถ้าทำเสร็จแล้วโทรกลับมาบอกด้วยนะ แทนที่เราจะต้องคอยโทรถามเรื่อยๆ ว่าเสร็จหรือยัง ระบบจะส่งการแจ้งเตือนกลับมาเองเลย เมื่อเหตุการณ์ที่เราสนใจมันเกิดขึ้น โดยการส่งสัญญาณกลับมาผ่านสิ่งที่เรียกว่า H T T P callback ซึ่งก็คือการที่ระบบหนึ่งโทรกลับไปยังอีกระบบหนึ่งที่รอฟังอยู่โดยอัตโนมัตินั่นเองครับ นอกจาก Webhooks แล้วยังมีโปรโตคอลเฉพาะทางอื่น ๆ ในกลุ่มนี้อีกนะครับ อย่างเช่น A M Q P ที่ออกแบบมาเพื่อรับประกันว่าข้อความจะถูกส่งถึงที่หมายอย่างแน่นอน ถึงแม้ระบบจะล่มไปแป๊บหนึ่ง หรือ M Q T T ที่มีขนาดเล็กแล้วก็เร็ว เหมาะกับอุปกรณ์ ไอ โอ ที อย่างพวกเซ็นเซอร์ต่าง ๆ ที่มีข้อจำกัดเรื่องพลังงานและเครือข่าย ทั้งหมดนี้คือหัวใจของสถาปัตยกรรมที่เรียกว่า Event Driven ซึ่งระบบจะทำงานโดยตอบสนองต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแทนที่จะรอคำสั่งตรงๆ ครับ หัวใจสำคัญของรูปแบบนี้ก็คือคำว่า ส่งแล้วปล่อยนี่แหละครับ เราแค่ส่งข้อมูลหรือเหตุการณ์ออกไป แล้วก็ไปทำงานอย่างอื่นต่อได้เลย โดยมีตัวกลางที่เรียกว่า message broker คอยทำหน้าที่เป็นเหมือนบุรุษไปรษณีย์อัจฉริยะ คอยนำส่งข้อความนั้นไปยังผู้รับที่ถูกต้องให้เอง เอาล่ะครับ หลังจากที่เราได้เห็นโปรโตคอลหลากหลายรูปแบบกันไปแล้วคำถามสำคัญก็คือ แล้วเราจะเลือกใช้อันไหนดีล่ะ นี่คือกฎง่ายๆเลยที่ช่วยในการตัดสินใจได้ครับ ถ้าเป็นการสื่อสารแบบถามตอบตรงไปตรงมา ก็ให้ดูที่กลุ่มแรกเลย ถ้าต้องการการเชื่อมต่อแบบ real time ก็ไปที่กลุ่มที่ สอง และถ้าเป็นเรื่องของการแจ้งเตือนเมื่อมีเหตุการณ์เกิดขึ้น กลุ่มที่ สาม คือคำตอบครับ และภาพรวมทั้งหมดก็จะเป็นแบบนี้ครับ จะเห็นว่าเทคโนโลยีแต่ละตัวที่เราคุยกันมาตั้งแต่ REST GraphQL ไปจนถึง WebSockets และ MQTT เนี่ย ต่างก็มีตำแหน่งและหน้าที่ของตัวเองในระบบนิเวศนี้ มันเหมือนกล่องเครื่องมือของช่างเลยครับ ไม่มีเครื่องมือชิ้นไหนที่ดีที่สุดหรอก แต่มีเครื่องมือที่อมเหมาะสมที่สุดสำหรับงานแต่ละประเภท เพราะฉะนั้นประเด็นสำคัญที่สุดที่อยากให้จำไว้ก็คือ ไม่มีโปรโตคอลวิเศษที่ใช้ได้กับทุกสถานการณ์นะครับ การเลือกโปรโตคอลที่ดีที่สุดก็คือการทำความเข้าใจปัญหาที่เรามี แล้วก็เลือกเครื่องมือที่ถูกออกแบบมาเพื่อแก้ปัญหานั้นๆ โดยเฉพาะ และสุดท้ายนี้ก็ขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดครับ ในขณะที่โลกของเรามันเชื่อมต่อกันมากขึ้นทุกวัน ตั้งแต่อุปกรณ์ IoT ไปจนถึงระบบ AI ที่ซับซ้อน รูปแบบการสื่อสารแบบไหนกันนะ ที่จะเกิดขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์ความท้าทายใหม่ๆ ในอนาคต น่าติดตามจริง ๆ ครับ